TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับ เรื่องแบตเตอรี่ที่ชาร์จเอาไว้เต็มแล้ว ไม่ได้ใช้ต้องการเอาแบตออกจะทำยังไงนะครับ ในตัว BC หนึ่งหกแปด เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันอยู่อันนึงเรียกว่า Discharge นะครับ ปกติเนี่ยแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาใหม่ๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ สามจุดแปด เวลาที่วัดนะฮะ ต่อเซลล์เนี่ย เช่น สอง เซลล์ถ้าวัดไปมันก็จะมี สามจุดแปด สามจุดแปด เวลาที่เราเล่นเนี่ย เราจะชาร์จเอาไว้ที่ สี่จุดสอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยากจะเก็บ เราก็จะทำการเอาออกให้เหลือประมาณ สามจุดแปด นะครับ วิธีการเอาออกเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความจุไม่เท่ากัน อย่างตัวนี้เป็นแบต สอง เซลล์ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้เป็นแบต สาม เซลล์ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้เป็น สอง เซลล์ แต่เป็นขนาด หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เราจะต้องเอาตัวแอมป์เป็นตัวตั้ง นี้มาดูวิธีการ สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็เสียบไปในที่ชาร์จของเรา ซึ่งตอนนี้ที่ชาร์จจะมีสอง มีตัวพ่วงหรือไม่พ่วงก็ได้ ถ้าจะใช้ต่อกับตัวเครื่องเลยนะครับ เราก็เอาตัวพ่วงตัวนี้ออก แล้วเราก็ต่อตรงไปที่ตัวช่อง ก็จะเป็นช่องข้างบนจะเป็นช่องสำหรับแบตสองเซลล์นะครับ ตัวกลางก็จะเป็นสามเซลล์ ตัวล่างก็จะเป็นสี่เซลล์ก็ได้ หกเซลล์ก็ได้นะครับ แล้วก็เราเสียบตรงไปที่ตรงนี้ อันไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วเราก็เริ่มทำการ Discharge หรือถ้าเราอยากจะให้มันสะดวกขึ้น เราก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เอาตัวสายพ่วงเสียบเข้าไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเสียบเข้ากับที่ตัวสายพ่วงนี้ได้เลยนะครับ เราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกตินะครับ เอ่อ ผมเคยลองเสียบหลายๆอันเนี่ย ช็อตมาละสามรอบ ก็คือเราเสียบให้มันมีไฟก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเสียบตรงนี้ พอมันกลับขั้วปุ๊บมันเลยช็อต เพราะฉะนั้นตอนหลังๆเนี่ย ถ้าดูตามคลิปจะเห็นเลยว่าจะเสียบให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเสียบปลั๊กนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะ Discharge ตัวนี้ออก เราก็จะลองเสียบปลั๊กดูพอเราเปิดมาเนี่ย มันก็จะบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีอยู่ สามจุดแปดหนึ่ง ซึ่งโดยปกติถ้ามีมากกว่านั้นก็จะเป็น สามจุดแปดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อีกตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวจะลองเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน เอาล่ะ ทีนี้ลองเอาก้อนนี้ดูนะครับ เอาก้อนนี้ มันเป็นแบตสามเซลล์ เราก็มาเสียบเข้าช่องสามเซลล์ แล้วก็เสียบปลั๊ก เห็นไหมฮะ มันก็จะวัดมาให้ว่าตอนนี้ ก้อนนี้มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ สามจุดเก้าสี่ เล็กๆข้างบน นะครับ สามจุดเก้าสี่ เซลล์ที่สอง เนื่องจากอันนี้เป็นแบตสามเซลล์นะครับ เซลล์ที่หนึ่งมี สามจุดเก้าสี่ เซลล์ที่สองมี สามจุดเก้าสี่ เซลล์ที่สามมี สามจุดเก้าสี่ อันนี้จะแกว่ง สี่ห้า สี่ห้า แปลว่ามันอยู่ที่ประมาณตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะเอาออกนะครับ เราจะ discharge เนี่ย วิธีการนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มนี้ แช่ไว้ เบื้องต้นเราจะเห็นว่าตรงนี้จะเขียนว่าชาร์จอยู่ เห็นไหม ตอนนี้เราอยู่โหมดชาร์จ นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ สี่จุดสอง กดไป กดไปอีกครั้งหนึ่ง ข้างบนเราจะเห็นเขียนว่า discharge ละนะครับ ตอนนี้เข้าโหมด discharge เวลา discharge เนี่ยเราต้องการลดเอาแบตออกให้เหลือเท่าไหร่ ซึ่งปกติก็จะอยู่กันที่ สามจุดแปดศูนย์ นะ สามจุดแปดศูนย์ ปุ๊บ ทีนี้ตัวล่างนะครับ แปลว่าเราต้องการให้มันเอาออก ที่ตัว กระแสแอมป์เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ไอตัวที่เราเสียบเอาไว้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ มันคือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ดังนั้น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เวลาเราจะเซตปุ๊บ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ เรากดลงมาที่ตรงนี้ ปุ่มนี้นะฮะ กดมาทีหนึ่งมันก็จะกระพริบ เราก็กดขึ้นหรือลง ตรงนี้ก็ขึ้นก็จะเป็น เห็นไหม หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อ่า แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีเราใช้เป็นตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ เราก็ตั้งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ลดตรงนี้ลงมา เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ หกพัน มิลลิแอมป์ เราตั้งเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า ถูกนะครับ เราก็ตั้งเป็น หกจุดศูนย์ แต่ว่าสูงสุดมันได้ไม่ถึง หกจุดศูนย์ มันได้แค่ สามจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าแรงสุดคือเท่านี้ งั้นวิธีการเอาละ เดี๋ยวเราจะเอาตัว หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ออกนะครับ เราก็ตั้งลดลงมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าล่ะ พอได้ หนึ่งพันห้าร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดตัวนี้แช่เอาไว้เพื่อให้มันออกไปจากทุกเมนู กดแช่ไว้ จนมันหยุดกระพริบนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มนี่เห็นไหมฮะ Discharge ก็คือการเอาออกนะครับ กดลงไปทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นให้ดูว่าเราจะเอาออกที่กระแส หนึ่ง จุดห้า เอ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตอนนี้ สามจุดเก้าสาม เซลล์ที่สอง สามจุดเก้าสาม เซลล์ที่สาม สามจุดเก้าสาม โดยปกตินะครับ เวลาที่ เอาออกเนี่ย ก็จะมี หลายหลักการหลายทฤษฎีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เอาออกที่ น้อยกว่านะครับ เช่น หนึ่งจุดห้า เนี่ยอาจจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หรือตัวที่ว่า หกพัน มิลลิแอมป์เนี่ยก็เอาอาจจะเอาออกที่ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะเขาบอกว่าการที่ค่อยๆปล่อยกระแสออกมันจะเป็นการรักษาแบตเตอรี่ได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ลองทดลองดูนะครับ ที่เราดูเห็นไหมว่าตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าหนึ่ง ละ เดี๋ยวมันก็จะลดเป็น สามจุดเก้าศูนย์ อ่ะมาดูกัน กรณีถ้าเราใช้ตัวพ่วงนะครับ แล้วเราเสียบชาร์จหลายๆก้อนนะครับ อ่ะระหว่างรอนะครับ เช่น เรามีตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์กับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วเราต้องการ Discharge พร้อมๆกันเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเสียบได้ทั้งคู่นะครับ แต่เวลาเลือกเนี่ย ไอตัวล่างเนี่ยว่าจะเอาเท่าไหร่เนี่ย ใน หนึ่งจุดห้า เนี่ย เราก็จะต้องเลือกตัวที่ต่ำที่สุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เราก็ต้องเลือกเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะกลับมาดูที่ตรงนี้ ตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าศูนย์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็รอดูว่าพอเหลือถึง สามจุดแปด มันจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าเซลล์ที่หนึ่งเป็น สามจุดแปดศูนย์ เซลล์ที่สอง สามจุดแปดศูนย์ เซลล์ที่สาม สามจุดแปดหนึ่ง ก็เหลือเซลล์ที่สามมีตัวเดียว เอาละ ตอนนี้เป็น สาม ตัวละ เดี๋ยวรอพอมันเกลี้ยงได้ตามที่เราตั้งเป็น สามจุดแปด ก็จะมีสัญญาณเตือนให้เราได้ยิน ในกรณีที่เราต้องการ Discharge เอ่อ หยุดการ Discharge ระหว่างทางนะครับ เช่นเราจะออกไปข้างนอกหรือเราจะไปทำธุระเนี่ย ก็ให้กดปุ่ม Discharge ตัวนี้ทีหนึ่ง มันก็จะหยุดการทำงานให้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะตืดตืดตืดอันนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นตรงนี้การทำงานพอจบเนี่ย กระพริบไปก็ไม่ส่งผลอะไรละนะครับ เราก็จบการทำงานด้วยการกดปุ่มซ้ายนี้ทีหนึ่งนะครับ กดลงไป ก็จบงานนะครับ พอจบงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ถอดปลั๊กออกได้จากนั้นก็ถอดออก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ตะวันรีวิว สวัสดีครับ